พระสมเด็จบางขุนพรหม นี่เป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะ ผมจะเปิดแบ่งปัน เดี๋ยวเราจะไปชมพิมพ์ทรงและเนื้อพระ เมื่อเรามองโดยรวมนะเราจะเห็นองค์พระเนี่ย บางขุนพรหมนี่ พิมพ์ใหญ่พระประธานนี่ องค์จะเล็กกว่าวัดระฆัง เพราะว่าบล็อกสึก นี่บางขุนพรหมนะ นี่เราไปชมวัดระฆัง วัดระฆังจะล่ำกว่า บางขุนพรหม จะเล็กกว่าเพราะบล็อกสึก นี่นี่เราไปชมเส้นซุ้ม นี่เส้นซุ้มนี่นูนเลย แล้วเส้นซุ้มนี่จะวิ่งตรงเลย ไปในระนาบเอียง แล้วโยไปทางซ้ายมือองค์พระ ส่วนพิมพ์สองพิมพ์สามพิมพ์สี่จะหักตรงนี้ จะมองเห็นง่ายเลย หักตรงนี้ปุ๊บแล้วโยกไปทางซ้ายมือองค์พระ แล้วพิมพ์ใหญ่พระประธานในเอกลักษณ์ในบนนี้ เส้นซุ้มตรงนี้ จะสูงกว่า เส้นซุ้มตรงนี้ จะมองเห็นได้ชัดเจน อืมเนี่ยตรงนี้สูงเนี่ย ตรงนี้มันนี่ต่ำ แล้วพิมพ์ใหญ่พระประธานเนี่ย นี่พื้นที่ด้านนอกนอกซุ้มนะด้านขวามือของพระตรงนี้ จะมีพื้นที่มากกว่าทางด้านซ้ายมือของพระ ส่วนด้านใน มุมนี้ด้านในซุ้ม ด้านขวามือของพระตรงนี้จะมีพื้นที่มาก ด้านซ้าย ซ้ายมือของพระตรงนี้พื้นที่น้อย แล้วพระเกศ จะสั้น ไปจดซุ้มนะจะสั้นกว่าทุกพิมพ์ พิมพ์อกกระบอกอกวีเกศทะลุซุ้มพระเกศก็จะยาว ใบหน้า และพระเกศเนี่ยจะไม่อยู่ตรงกลางนะจะอยู่เหลื่อมไปทางซ้าย นี่เห็นใบหน้าชัดเจนนี่เห็นหูลำไรด้วย นี่หูข้างนี้ย้อยลงมาโปะที่ บ่า นี่เห็นลำคอนะชัดเจนเลยลำคอเป็นป้องเลย แล้วในพื้นที่เนี่ยตรงนี้เนี่ยต่ำ สูง ซอกคอต่ำ นี่ด้านซ้ายตรงนี้ต่ำ สูง ต่ำ เซียนพระรุ่นเก่าเขาบอกว่าพื้นที่ไม่ราบเรียบ แล้วเอกลักษณ์ของพิมพ์ใหญ่พระประธานนะอีกหนึ่งอย่าง หัวไหล่ด้านซ้ายมือของพระนี่ ตรงนี้จะสุด สุดต่ำเลย ส่วนด้านขวาเนี่ยจะสูง แล้ววงแขนด้านลำแขนข้างด้านซ้ายองค์พระตรงนี้จะทิ้งลงมาเลย ทิ้งดิ่งตรง ส่วนลำแขน ด้านขวามือองค์พระทิ้งลงมาแต่อยู่ในระนาบเอียงประมาณสามสิบองศา นี่เดี๋ยวไปชมนะใต้จักรแลนี่ พื้นที่ใต้จักรแลด้านขวามือองค์พระตรงนี้ลึกมากเลย นี่พื้นนะ พื้นจะสูงกว่า มันจิ้มลงไปที่ใต้จักรแลนี่ ต่ำเลย แล้วมาข้างซ้ายมือของพระตรงนี้ลึกกว่าอีก ด้านซ้ายนี่จะต่ำกว่าด้านขวานะนี่ด้านขวา นี่ด้านซ้ายนี่ด้านซ้ายนี่ลึกมากเลย นี่พื้น นี่ที่โอ้โหลึกมากเลย แล้ว พระ สมเด็จบางขุนพรหมองค์นี้นะครับนะนี่กดเต็มมากเลย ก็เรียกกดเต็มนะเนี่ย มุดเข้าไปในนู่นเลยในซอกแขนเลย ผู้ชม นี่เห็นไหมครับความลึกโอ้โหลึกมากเลยองค์นี้ นี่ ด้านซ้ายนี่ลึก ลึกมากเลยลึกกว่าด้านขวามือองค์พระ แล้วในซอกนี่ทั้งสองข้างก็ต้องต่ำกว่าพื้น ซอกใต้จักรแลด้านซ้ายมือพระตรงนี้ จะสูงกว่าด้านขวามือองค์พระ แล้วเมื่อเราตะแคงนะ กับ หัวไหล่ตรงนี้ ข้างขวามือองค์พระตรงนี้นะ จะนูน ส่วน ด้านซ้ายมือพระตรงนี้ จะลาดลงเลยบางเลยลาดต่ำลงบาง ที่เขาบอกว่าหัวไหล่จะขาด นี่ตรงนี้หลุมลึกมากเลยนะบริเวณลำคอเนี่ย นี่เห็นไหม ด้านขวามือของพระจะนูนด้านซ้ายเห็นไหมจะลาดต่ำลงมาเลย สโลปต่ำเลย เห็นลำคอเป็นป้องเลยตรงคอนี่ข้างคอซ้ายและขวานี่เป็นหลุมลึกมากเลย ตรงแขนนี่ยังลึกเลย แล้วภาพโดยรวมนะ องค์พระจะนูนเด่น แล้วพื้นนี่ลึกมากเลยตรงนี้ต้องพิจารณาดีๆนะ บางคนว่า เอ๊ะลึกแบบไหนนูนแบบไหนนี่เห็นไหมเส้นซุ้มเนี่ยเห็นไหมนูนเลยเนี่ยพื้นเนี่ยนูนเด่นออกมาเลยสูงเลย แล้วพื้นเนี่ยจะต่ำ เดี๋ยวเราไปชมเนี่ยหัวเข่า นี่ตะแคงหน่อยนะ หัวเข่าด้านขวามือองค์พระด้านซ้ายนะโทษทีด้านซ้ายตรงนี้เนี่ยจะนูนสูง ฝ่า ด้านขวามือองค์พระเนี่ยมองเห็นเลยด้านซ้ายเนี่ยนูนปูดลงมาเลยด้านขวาจะต่ำ แล้วนี่ เส้นใต้ฐานนะไม่เห็นนะบางขุนพรหมนี่บล็อกสึกแล้วจะมองไม่เห็นเป็นเส้นเล็กแล้วก็มีคราบแป้งรองพิมพ์นะบางทีไปอุดไปตัน จะมองไม่เห็นเมื่อกดลงไปจะไม่ติด นี่แล้วหัวฐานนี่ ชั้นที่หนึ่ง ตรงนี้จะกระดกขึ้น แล้วทำถ้าเมื่อเรามองนะหัวไหล่ของพระสุดจะมองเหมือนพระเนี่ยสุดต่ำเอียงมาทางด้านซ้ายมือของพระ แล้วหัวฐานชั้นที่หนึ่งเนี่ยตรงนี้จะใหญ่ สูง สูงมากเลยสูง ด้านซ้ายตรงนี้จะต่ำมองเห็นได้ชัดเจนเลย เห็นเอ็นเนื้อเชื่อมนะ เอ็นเนื้อเชื่อม แล้วเราไปดูฐานสิงห์นะ ฐานคมฝาน นี่ด้านซ้ายมือของพระก็ตรงนี้ จะสูงเลย สูงนี่เกือบเท่าเส้นซุ้มนะแต่ไม่ถึง แต่ข้างฝามือของพระตรงนี้ต่ำ ต่ำกว่าเส้นซุ้มบานเลย นี่เอกลักษณ์เลยถ้าเป็นพิมพ์สอง พิมพ์สามพิมพ์สี่นะอกกระบอกอกวีเกตทะลุซุ้มเนี่ยฐานสิงห์ตรงนี้จะสูงด้านขวานะสูง ด้านนี้ต่ำ ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนี่ ด้านซ้ายสูง ด้านขวาต่ำ ขวามือของพระนะ นี่เห็นขาฐานสิงห์ไหม เล็กสวยงามเลยนี่ทั้งสองข้างเลย เพราะว่าบล็อกสึกแล้วถ้าเป็นวัดระฆังนี่จะใหญ่ วัดระฆังจะใหญ่นี่แล้วฐานคมฝานนั่นนี่ เห็นไหมเริ่ม เริ่มสึก จะมองเห็นแบบ ไม่บาง เหมือนเหมือนเหมือนคมฝานละ เรียกว่าบล็อกสึกละ นี่ฐานหมอนฐานหมอนใหญ่มากเลย แล้วตรงกลางฐานหมอนตรงนี้นี่เห็นไหมเราจะเห็นเป็นร่องเลย เอกลักษณ์เลย แล้วนี่ ร่องใต้ฐานหมอนตรงนี้ลึกมากเลย ลึกกว่าทุกที่เลย นี่พิมพ์ใหญ่พระประธานนะ ตรงนี้ลึกมากเลยลึกกว่าพื้นตรงนี้ ตรงนี้ ลึกเลยแล้วนี่ก็เส้นซุ้ม แล้วด้านล่างก็มีร่องอีกมีเส้นอีก ตรงนี้ก็ต่ำลงไปอีก เดี๋ยวเราจะไปชม เนื้อพระ พระองค์นี้นะไม่แตกลายงา เรียกว่าพระเนื้ออ่อน แก่ดินสอพอง ถ้าเนื้อแก่งจะแตกลายงา ไปชมที่เส้นซุ้มเลย นี่เส้นซุ้มเห็นไหม ยับย่นย่อเหี่ยวหด นี่หลุมโลกพระจันทร์นะ เนี่ยมวลสารระเบิด นี่ ดำๆนี่ เนื้อเน่านะมวลสารเน่า นี่เขาเรียกว่า หลุมเล็กๆเล็กๆเขาเรียกหลุมรูพุน ไม่ใช่ปลายเข็มนะ รูพุนธรรมดา นี่เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ เส้นจะขยับนะบางคนวมส่วนใหญ่เนี่ยบล็อกสึกแล้วเราจะเห็นเส้นขยับ นี่เรียกว่าเส้นขยับ กดขยับขยื่น นะรูพุน นี่มวลสารงอกนะเดี๋ยวเราจะไปชมมวลสารงอกตรงนี้ นี่จะออกมาก้อนเบิ่มเลยปูดเลย เรียกมวลสารงอก นี่ก้อนเบิ่มเลย ตรงนี้ยังเห็นหูลำไรนะ ลำคอนี่เป็นป้องเลย นี่ซอก ซอกใต้จักรแลด้านซ้ายมือพระนี่ลึกมากเลย ด้านขวาก็ลึก เดี๋ยวเราจะไปชมด้านข้าง เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเราไปชมนี่ ตรงนี้นะบริเวณตรงนี้นี่ กับตรงนี้ คราบแป้งนะ เราจะเห็นนี่ คราบแป้งรองพิมพ์นี่ สวยงามชัดเจนนะคราบแป้งรองพิมพ์ แล้วตรงนี้นี่เป็นก้อนเลยนะนี่ก้อนแป้งนะ คราบแป้งนะ พระองค์นี้นี่ไม่ผ่านการใช้ไม่ผ่านการล้าง เราจะเห็นคราบแป้งชัดเจนคราบแป้งรองพิมพ์ เดี๋ยวไปชมด้านข้าง ข้างแน่น เรียกว่าปาดแน่นนะนี่เห็นมวลสารสีเหลืองนะดินสอเหลือง สีดำสีแดงสีขาวนะ ข้างแน่นตรงนี้ข้างแน่น ข้างนี่มีหลายอย่างนะข้างปาดขยื่น ข้างไม่แน่นข้างหลวมมีหลายอย่าง นี่นะนี่มวลสารสีเหลืองกับสีดำ เห็นผงตะไบพอตะไบทองนะ ต้องส่องดูดีๆนะ จะเห็นผงตะไบทองตะไบเงิน เดี๋ยวเราไปชมด้านหลัง ด้านหลังพีชเลย นี่ก็เรียกว่า หลังลายมือ หลังกระดาน บนหลังกระดาน เดี๋ยวเราจะไปชม รอยกระดานนะกระดานเก่าๆ นี่เห็นไหม รอยกระดานนะ แล้วก็เห็นลายมือนี่หลุมมวลสารหลุด หลุมเนื้อเน่า นี่มวลสารสีขาว หายากมากนะหลังลายมือ นี่แล้วเราไปชมนี่มวลสารสีชมพูนี่ตรงนี้นะ นี่นี่มวลสารสีชมพู วัดระฆังวัดบางขุนพรหมจะมีนะมวลสารสีชมพูนี่สีขาว แล้ว หลังนี่มีหลายแบบนะหลังเรียบ หลังกาบหมากหลังกระดานหลังลายนิ้วมือหลังตะไคร่น้ำ หลังเนื้อมะกอกสุกหลังรูพุนนะมีหลายอย่างมาก แต่พระสมเด็จบางขุนพรหมองค์นี้นะ หลังสวยนะมีลายนิ้วมือหายากมากเลย เป็นของคุณตาในสมัยอดีตนะเป็นเซียนพระรุ่นเก่า ผมจะเปิดแบ่งปันนะในราคาองค์นี้ สี่แสนบาทท่านใดสนใจนะ โทรติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ เก้า สี่ เจ็ด ห้า หนึ่ง หมู อยากจะชมองค์จริงๆนะโทรมาได้เลยนะเป็นพระบ้านนะครับนะ ขอขอบคุณครับ